เนี่ย มันก็น่าจะหายนะ เพราะว่ามันถูกจุดของมันอยู่ แต่เพราะเราไม่เหมือนหมูที่มันไม่ได้เป็นเส้นดิใช่ไหมล่ะ อืมมันเลยเป็นข้างในโน่น เรียกว่าวิบากกรรม แล้วนึกถึงแต่เรื่องนี้แหละเรื่องทุบหลังงูอย่างเดียวนี่ ที่เนี้ยที่ตรงเอวนี่นะ นี่เป็นเด็กท้องทุ่งใช่ไหมล่ะ เราก็ฝึกหมา เรามันชอบชอบฝึกหมา หมามันขี้เกียจ หมาขี้เกียจไม่ได้นะเรานี่นะ ฝึกให้มันวิ่ง นอนแล้วคนคอกๆนี่ไม่ได้หรอ ก็เลยไปตีงู งูร่างแหงูอะไรนี่แหละ ไม่ตีงูแล้วก็เอามามันตายแล้วก็มามัดหางมัน มัดแต่หางหมา พอมัดแต่หางหมาหมามันก็นอนคนก็ก็ไม่ล่ะอันนี้ก็เอางูพาดคอมันไม่ <laughs> พองูพาดคอวิ่ง <laughs> ทุ่งนานี่เป็นพันไร่นี่มันวิ่งตัวเดียวของมันนั่นแหละ <laughs> วิ่งวิ่งไปเนี่ยไปแล้วก็วิ่งมันตีลังกาเนี่ยมันไปโดนคันนายไหมล่ะอุ้ยมันก็น่าสงสารยิ่งวิ่งไปงูมันก็วิ่งไป <laughs> ยิ่ง ยิ่งไปโดนคันนามันก็ยิ่งไอ้งูพาดคอมันนะแล้วก็หัวเราะสมน้ำหน้ามึงว่ะใช่ไหม มันคิดว่ากัน <laughs> เราเราจำไม่ลืมนะเออ เราฝึกมันนั่นน่ะใช่ไหมล่ะเออเราไม่ฝึกไม่ไม่มาขี้เกียจเนี่ย <laughs> ฮะไปทำไหมเนี่ยคนมีแต่เรานี่แหละมั้ง นี่แหละฝึกมันอย่างนั้นแหละ แต่มันแต่ว่างูนี่มัน งูงูมันมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะงูมันตายแล้วไม่ล่ะ เรานี่แหละไปหาทุบงู นี่แหละเวลาตีงูนี่มันนี่แหละ ตีที่เส้นที่เอ็นมันที่นี่แหละ ใช่ไหมล่ะกระดูกงูนี่ ไม่ใช่น้อยตัวฝึกมาก็ไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยตัวไม่ นั่นแหละ แล้วก็เวลาที่มันมาเป็นเรานี่มันมาเอาเราเราก็รู้ก็ให้มันดิใช่ไหมล่ะ นั่น แผ่เมตตาให้มันเอาไปซะว่า พวกงูพวกอะไรนี่ แต่พวกอื่นไม่ไม่นะ ไก่นี่ไม่เคยฆ่าสักตัว เป็ดห่านนี่โอ้ยสงสารมัน แต่นี่เราก็งูนี่มันมันอะไรล่ะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นพิษอ่ะ มีความรู้สึกนะ ไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะเพราะว่าสมัยเป็นเด็กใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดก็ก็คิดว่าแต่ก็แปลกกว่านะมัน ไม่กล้าฆ่าพวกนี้พวกเป็ดพวกห่านพวกไก่พวกอะไรไม่มีนะ เห็นเขาฆ่าวัวฆ่าควายนี่โอ้น้ำตาร่วงแต่เป็นเด็กเลยนะแต่ก็ไม่ได้รู้บุญรู้บาปอะไรนะก็ไม่รู้เรื่องแต่ภาษาของเด็กนะ อ่าอันนี้ งูนี่ มันไม่ได้คิดเรื่องอื่นคิดว่างูนี่มันมีพิษมันเป็นกัดคนนั้นกัดคนนี้นะมันไม่ดี แค่นั้นเองอ่ะไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะ เออแล้วก็ได้แล้วก็นี่แหละ หมาขี้เกียจไม่ได้หมาเราเลี้ยงนี่ ต้องขยัน เห็นไหม นี่เวลาที่เรามาฝึกมาภาวนานี่เราขยัน เห็นไหม มันเข้ากันนะ มันก็อุปนิสัยของเรานี่ใช่ไหมล่ะมันตั้งแต่เป็นเด็กนู่น มันขยันนี่ใช่ไหมล่ะคนขยันนี่ไม่ใช่ว่าคนขี้เกียจขี้คร้านนี่นอนกลนกอกๆอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เออมีทุกวันนี่เราเรานอนให้ลูกเห็นถ้าเราแก่เลยเปี้ย ลูกร่างกายมัน สมัยก่อนลูกเห็นเรานอนไหมล่ะโอ้ยาก นี่ก็นั่งหลับแค่นั้นแหละทุกวันนี้ดีที่ท่ายขันดูที่โอ้ หกสิบกว่าปีนี่เริ่มนะ อืม โอ้เวลาที่เราไปฝึกฝึกหมานี่เราระลึกถึงตั้งแต่นู่นนะ เฮ้ยเราเราเรามาฝึกเราดิ นี่ มันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะอุปนิสัยนี่ นั่นถ้าบวชมาแล้วถ้าไม่หวังมรรคหวังผลโอ้ยอย่าบวชดีกว่า หวังมรรคหวังผลได้แค่ไหนก็ได้แค่กระทำได้แค่ทำถึงไหนก็ถึงแค่ทำใช่ไหมล่ะ แต่ก็ศีลต้องบริสุทธิ์เนี่ย แต่ศีลไม่บริสุทธิ์แล้วก็เหมือนบวชมาแล้วก็เหมือนทำลายศาสนา นี่นะ มันทำลายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการประมาทด้วยถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ เนี่ยเราจึงไม่ลงใครง่ายๆคือเรื่องนี้นะ เนี่ยใครบอกว่าคนนั้นก็เป็นอรหันต์คนนี้เป็นอรหันต์กันเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่เรื่องของใครเรื่องของมันเลยใช่ไหมล่ะ นี่เรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ต้องเลิศต้องประเสริฐ นั่นเป็นอะไรเห็นไหมลงรู้ตามมหาบัว เข้มงวดกว่ากันไหมล่ะ ต้องไล่ไปอยู่ป่าพวกนี้ พวกที่ศีลไม่บริสุทธิ์นี่โอ้ตายหงตายห่าหมดนะลูกนะ นั่นช้างเรายืมว่าพวกช้างพวกเสือนี่มันมีสิ่งที่อารักษ์นะ เนี่ยถ้าบอกว่าพวกเทวดานี่เป็นผู้ที่ดูแลช้างอยู่นี่ มันก็เป็นที่เราเห็นนี่ใช่ไหมเลยที่พวกเราไปเจอกัน แล้วเวลาเวลาที่พระที่บริสุทธิ์ด้วยศีลคุณศีลคุณธรรมแล้วทำไมช้างจึงเข้าไปดูแล ยกตั้งแต่ที่สมัยพุทธเจ้าไปจำพรรษาในป่า โน่น นี่คือความเป็นจริงนะ ถ้าไม่ใช่วิบากกรรมจริงๆนี่โอ้ยรับรองละ พวกช้างพวกเสือพวกอะไรนี่ไม่กล้าหรอก ถ้าไม่ใช่วิบากกรรมจริงนะที่เคยทำกันอย่างหนักสาหัสกันจริงๆนะ พูดให้ฟังตรงๆเลยนะแต่ส่วนมากที่เราเห็นนี่ศีลไม่บริสุทธิ์นี่ ถ้าศีลบริสุทธิ์แล้วนี่โอ้ย พวกสัตว์เดรัจฉานตัวไหนจะมาทำลายทำลาย เห็นแล้วอยู่ป่าอยู่เขานี่แม้แต่งูยังมาอุปถากเราอยู่นะเห็นไหมล่ะ นั่นน่ะพวกลิงพวกข้างพวก ช้างพวกอะไรนี่ไม่เห็นว่ามันทำอันตรายเรา เห็นไหมล่ะมันคงเต้นคงวาก็มันมากราบมันไหว้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ในหัวใจของมันดวงนั่นนะ ก็นึกถึงไปสมัยที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาในป่าเนี่ย เจ้าช้างกับเจ้าจ๋อเป็นผู้อุปถากเห็นไหม โน่นมันเป็นมาตั้งแต่โน่น ลูกเราพิจารณาแต่ตองดูดิมันเป็นมาตั้งแต่โน่นนะนั่นแหละความบริสุทธิ์ของศีล ถ้าใครประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเคารพพระเจ้าแบบสุดโต่งพวกนี้ต้องเข้ากันได้โดยธาตุ นี่ ธาตุที่มัน มีความเมตตาธาตุที่มันบริสุทธิ์ธาตุที่ได้ความเคารพ มันจะเข้ากันได้โดยธาตุโดยธาตุปั๊บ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 เลยตรงนั้นนะ อย่างนั้นพวกช้างพวกเสือพวกอะไรนี่ จึงไม่คิดที่จะทำลายทำร้ายพระธุดงค์ผู้มีศีลบริสุทธิ์ เนี่ย โอ้ยของเรานี่มันบริสุทธิ์ผุดผ่องตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาใช่ไหมล่ะ ช้างนี่เงียบ เห็นไหม เจ้างาเดี่ยวนี่ อยู่ชายแดนพม่าเงียบ เราเดินไปอะไรวะว่า เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เห็นไหม มันให้ทางเราเนี่ยมันหลีกทางเข้ามาตรงนี้ หลบเงียบเลยนะ ถ้านี่ทางเดินของช้างมันทางเล็กๆนะมันทางไม่ได้ใหญ่นะ เออพอช้างนี่หัวมันไปนี่มันก็ไปแค่หัวมันหัวมันไปได้มันก็ไปเลย นั่นโอ้ยเรามันสลายตายมานี่ใช่ไหมล่ะ นี่เนี่ยศีลพระมันมันไม่บริสุทธิ์นี่ก็เราจึงไม่หลงอ่ะ นี่เราไปอยู่ภาคเหนือ ไปอยู่กับหมูนี่แหละ หมูก็ไป เขาเขาไปอันนั้นน่ะ เขาไปกินข้าวช่วงเย็นใช่ไหมล่ะ เออเราไปไปนั่งดูด้วยเห็นไหม เฮ้ยท่านอาจารย์น้อยว่า เข้าเมืองตาเหลียวก็ต้องเหลียวตาตามนะ แต่เราไม่พูดนะ เราเงียบ เออผมไม่หิว เราไม่ประมาทหมูนะผมไม่หิวนิมนต์เถอะตามสบายเถอะ นี่พวกสิบสองปันนาที่สามเหลี่ยมทองคำก็นิมนต์ไปนะ ที่พ่อพาลูกไปดูนั่นน่ะนั่นแหละหมู่บ้านของพวกสิบสองปันนานั่น โอ้ยก็ตั้งสองทุ่มเนี่ย เรานึกว่าไปนิมนต์ไปอะไรนะ ไปห้าหกรูปเฮ้ยมาชวนด้วยอาจารย์น้อยแบบนี้เราอยู่ที่สันทัด เราอยู่นานนะที่สันทัดนี่มันก็ไปไปแล้วก็ไปด้วยกัน อืม จากสันทัดก็ไปพระธาตุผาเงาพระธาตุผาเงาก็อยู่นานก็ไปก็หมู่นะ ไปไม่ใช่ว่าไปเพื่ออื่นนะเพื่ออยากจะรู้อยากจะเห็นว่าประเพณีของคนเหนือเขาเป็นยังไงนั่นแหละ มันก็จึงไม่ลงก็เรื่องนั่นแหละ พอไปปุ๊บ พวกสิบสองปันนาพวกเหนือ เป็นหมู่บ้านที่แถวนั้นแหละแถวสามเหลี่ยมทองคำเลยไปนั่นนะ ไปพักไปพัก โอ้ ฉันเข้าซอยช่วงเย็น ช่วงสองทุ่มสามทุ่ม พออยากได้บุญ เอาที่อาจารย์น้อย เขานิมนต์มาว่าให้เขาได้บุญหน่อยเออเขานิมนต์เถอะผมท้องไม่ดี เห็นไหม เรามาพิจารณาไตร่ตรองดูโอ้จริงๆก็พังหมดที่ศาสนาเราใช่ไหม เออทำไมจึงไม่บอกให้ให้ญาติโยมก็ทราบว่าเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เป็นนี้นี่คือพระวินัยเป็นอย่างนี้พระต้องถือศีลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำไมพระจึงไม่ประกาศ ทำไมพระจึงไม่สอนเขาล่ะ อย่าไปโทษโยมนี่เราไม่ได้โทษนะไอ้โทษพวกพระนี่แหละตัวดีนั่นแหละ น่าจะบอกเขาสอนเขาบอกว่านี่มันผิดพระวินัยนะพระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็พูดให้มันสมเหตุสมผลที่ใช่ไหมล่ะพูดให้เขาฟังที่ให้เขาได้บุญกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย พอกลับมาแล้วในใจในใจเรานี่ เราไม่ลงนรกกับหมู่หรอกเห็นไหมล่ะ เราพูดภาษาเราโอ้ยกูไม่ลงท่านนรกกับสูเราก็ว่า นรกทุกคำคืนลูกนะคืนกี่คำ อืมมันของที่ไม่กะปินี่เนี่ย กะปิยังกะโลหิกะปิยังพันเตนะเห็นไหมล่ะ ของนี้ ฉันได้ไหมสมควรฉันไหมฉันได้ขอรับสมควรฉันขอรับนะ เห็นไหม ถ้าไม่ทำกะปิยังกะโลหิกะปิยังพันเตเป็นไง นั่นน่ะของสมควรไม่สมควรก็ไม่รู้ นี่เราไปว่าเป็นพระอรหันต์หมด พอไปถาม เรื่องนี้ของที่เอาของที่มันมีเมล็ดมา ของที่มันงอกได้พวกผักบุ้งพวกอะไร เอากะปิหน่อยดิเอากะปิยังไงล่ะกะปิทำไมเห็นไหมล่ะพระอรหันต์ทั้งหลาย มันก็เป็นพระอรหันต์ทั้งโลกที่ใช่ไหมล่ะได้เป็นอย่างนั้น มันจึงไม่ลงไง เห็นไหม นี่ ได้บวชมาได้บวชมาเพื่อทำลายศาสนาหรือจะพากันเป็นพระอรหันต์หมดมันจะเป็นไปได้ยังไง นั่น ถ้าประมาทหลักธรรมหลักวินัยก็เหมือนประมาทพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ผู้นั้นก็ต้องเตรียมลงนรกเลย บวชเป็นกี่หมื่นพรรษาเหมือนชัมพูกะก็ต้องลงนรก ชัมพูกะนี่สามหมื่นพรรษา เราถึงสามหมื่นพรรษาไหมล่ะ โอ้ไม่ถึงร้อยปีมนุษย์นี่ นั่นแหละแค่นั้นแหละ แค่นี้ทำไม่ได้ก็บวชมาให้มันเลย ศีลที่บริสุทธิ์พุทธผ่องนี่ นั่นเป็นทางเดินในมรรคผลปณิพาน ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์แล้วไปไปได้ไหมมันก็ไปไม่ได้ดิเพราะทางมันตันคนตาบอดคนหูหนวกตาบอดไปได้ไหม เดินทางถูกไหมล่ะนั่นเรื่องของเรื่องนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน ที่เราจึงไม่หลงเรื่องนี้เลย โอ้ยเราอยู่ป่านี่ เราทำไมจึงแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่ง หรือช้างเห็นเราจึงเงียบ หลบปั๊บขนาดช้างป่านะ อ้าวมันสิอะไรดังก็มองไปโอ้ เดี๋ยวเงียบมันไม่อยากให้เราลำบากใจมันไม่อยากให้เราเห็นมันนะเราก็ไม่พูดนะ มันไม่พูด มันไม่แป้นเราก็ไม่พูดแล้วก็เดินผ่านมาเฉย พอเราเดินผ่านมันก็มากินใบไม้กินอะไรไปปกติเห็นไหม เออ นี่ก็ความรู้สึกของศีลเราจึงแน่ใจตายใจในในการปฏิบัติของเราอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เรามาสอนลูกสอนหลานนี่เราสอนแบบคนสิ้นสงสัยแบบความสิ้นสงสัย เออเราไม่ได้สอนว่าเราสงสัยข้อนั้นข้อนี้จะมาสอนลูกสอนหลานนี่ทำตามนี้ที่ที่พาทำนี่นี่ถูกต้องดีงามเห็นไหม เราก็เลยไม่ลงใครง่ายๆจะลงได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะทางที่เราเดินถูกต้องตามธรรมตามวินัยเราไม่ใช้ความคิดของตัวเองนี่ นี่ไหมล่ะเราไม่มีทิฏฐิอะไรนี่เราเป็นทิฏฐิชุกกรรมเห็นถูกต้องตามธรรมตามวินัยนี่คือจบเกมตรงนั้น นี่ก็ผมทำมาอย่างนี้อาจารย์ผมทำมาอย่างนี้เห็นไหมล่ะทิฏฐิมานะมันเกิดนะ อาจารย์ผมเคยพาไปกินข้าวอย่างนี้โอ้ยเรื่อยๆคนหลั่งไหลมามากราบมาไหว้ก็กราบไหว้เปรตไหว้ผีที่ นั่น มันนี่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ธาตุมันเข้ากันได้โดยธาตุ คนเลวมีเยอะ คนโง่มีเยอะ มันมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลโน่นตั้งที่เล่าให้ฟังบ่อยครั้ง เออเหมือนกับ อาจารย์ของพระสารีบุตรสัญชัยเห็นไหมล่ะ แล้วคนโง่กับคนฉลาด คนโง่คนฉลาดอย่างไหนมากกว่ากันคนฉลาดมีน้อยเขารับเห็นไหมล่ะพระสารีบุตรแต่คนโง่มีมากเออเราจะหาจริงกับคนโง่นี่แหละแล้วคนฉลาดไปหาสมณะโคดมพุทธเจ้าหน้าว่างเห็นไหมล่ะ นี่มันก็เป็นอย่างนั้น นี่คนโง่มีมาก อืม ถ้าได้ลวงกันนี่โอ้ยมันเชื่อไปแต่ว่าถ้าเอาความสัตย์ความจริงพูดแล้วเอาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมาประพฤติปฏิบัติมันปฏิบัติไม่ได้เพราะมัน อะไรล่ะมันขวางหัวจิตหัวใจของนักปฏิบัติ มันขวางอ่ะ เออแต่ปฏิบัติด้วยความยึดมั่นถือมั่น ปฏิบัติแบบสบายที่อยากจะทำอะไรก็ทำนั่นเห็นไหมล่ะ อ้าวถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำมาปฏิบัติหายมันเลยนะเห็นไหมลงตรงนั้น นั่นปฏิบัติเพื่อฝืนใจของตัวเองนี่มันถูกต้องตรงนั้น ใจมันอยากนี่เราไม่เอา เห็นไหมล่ะ นี่มันอยากแค่นี้เราไม่ยุ่ง เราไม่สนนี่เราจะเอาตัวนี้ เอาตัวไหนล่ะเอาตัวธรรมเอาตัววินัยวัดนั่น มันขัดมันฝืนเห็นไหมล่ะจิตมันก็เหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำโดนพรานเบ็ดดึงขึ้นมามันก็กระสึกกระสนดิ้นหล่นลงน้ำเห็นไหมพุทธเจ้าบัญญัติแล้วเนี่ย แล้วจะบอกว่าปฏิบัติสบายสบายสบายอยู่สบายนี่แหละมันถูกต้อง อย่าไปบังคับจิตที่ จะบอกว่างั้นนะปล่อยมันไปมันอยากไปอะไรก็ไปอยากทำอะไรก็ทำอีกจะว่าเหรอ เออคำว่าไม่ไม่บังคับจิตท่านหมายถึงอะไรรู้ไหมล่ะ หรือเราไม่รู้คนไม่รู้ก็บอกว่าปล่อยไปเลย มันอยากจะกินข้าวก็กินไปมันอยากเสพกามก็เสพไปเห็นไหมล่ะมันอยากจะฟ้อนรำนำเพลงก็ฟ้อนไปมันอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเห็นไหม นี่ ไปตามปฏิภาษาของจิตทำไมจึงไม่เอาพระวินัยวัดปั๊บล่ะ ตัวไหนที่มันผิดพระวินัยเราไม่ทำนั่นคือจบตรงนั้นนี่คือไม่บังคับจิต แต่ให้อยู่ในกรอบ เขาเรียกว่าสอนจิตให้อยู่ในกรอบไม่ได้บังคับจิต พอสอนเขากรอบเข้าประเพณีของพระพุทธเจ้าหน่อยโอ้ยมันขัดมันขืนแล้วเห็นไหมล่ะเหมือนพรานเบ็ดที่ดึงปลาขึ้นมาจากน้ำเห็นไหมพระเจ้าบัญญัติอยู่แล้วตรัสอยู่แล้วเดี๋ยวพวกเรามันไม่ฟัง มันอยากกินข้าวแรงก็ไปกินเห็นไหมไม่อยากทำอะไรก็ทำ นี่อยากเต้นอยากหัวอยากอะไรก็ไปเห็นไหม เดี๋ยวใครจะลงเห็นไหมล่ะ ศาสดาเราไม่เคยพากระทำสอนเรื่องมรรคเรื่องผลก็สอนตามศีลสมาธิปัญญาไม่ได้สอนให้ทำลายศีลไม่ได้สอนให้ทำลายสมาธิไม่ได้สอนให้ทำลายปัญญา เวลาเราบวชมาเราจึงตั้งใจมั่นแล้วเรานี่ฝืนฝืนใจของตัวเองจนสลบ เห็นไหม มันขัดมันขืนนี่เห็นไหม ถ้าปล่อยไปตามจิตนี่โอ้ยโลกไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะลานทางลานพังไปหมดทั่วโลกดินแดนนี่เนี่ย เราเป็นมาก่อนนี่เนี่ยอย่างงั้นที่ใครใครใครจะมาสอนเราที่ต้องเหนือเรา อย่างนั้นเราจะกล้าท้าหรือจะกล้าบรรลุสีหนาทหรือ นี่ปั๊บมามาตรงนั้น เวลาเราบังคับจิตดิจิตมันกระเสือกกระสนดิ้นรนมันอยากกลับบ้านตั้งสัตว์แล้วเห็นไหมล่ะ ถ้าไม่กลับจะเอาให้ตายตายก็ตายสิเห็นไหมมันก็ซัดกันตั้งแต่เป็นว่าขาวที่บ้านเราเราดีจนมันสลบกลางลานวัดเห็นไหมล่ะ เห็นไหม นี่ไปตามจิตมันก็โอ้ยพังทั้งโลกนี่แหละใครสอนพระพุทธเจ้าสอนเหรอ นั่น ไม่บังคับจิต ปล่อยไปตามนั่นอยากทำอะไรก็ทำอย่างนั้นเหรอคำว่าไม่บังคับจิตก็คือให้มันคิดมันปรุงมันแต่งตัวนั้นจะเป็นดีจะเป็นชั่วแต่เราไม่ทำตามมัน นี่มันสอนกันมันสอนยังไงมันสอนไม่รู้เรื่องรู้ราว ที่เวลาที่เราไปเห็นสิ่งนั้นนี่เราจึงลงปั๊บ โหกว่าที่พระพุทธทำไมพระพุทธเจ้าจึงสลบสามหนปางตายได้ไม่ถ้วน เห็นไหม นั่นแหละก็ไม่ไปตามมัน มันคิดถึงพระราชวัง มันเสวยพระกยาหาร เนื้ออย่างสุขสนุกสบายมีคนป้อนให้ ทีนี้มาฉันอาหารที่รวมลงในบาตรเดียว มีอะไรก็รวมในนั้น อาหารหวานข้าวก็รวมในนั้น ไม่ได้แยกนี่เรายังแยกอยู่นะทุกวันนี้เนี่ยเห็นไหม เรายังอนุโลมเพื่อลูกเพื่อหลานอยู่นะเฮ้ยสมัยก่อนในนี่แหละ นี่นี่ สิ่งไหนที่ไม่สมควรเราก็ไม่ฉันนะปุ๊บปั๊บนี่เราไม่ได้บวชมาเพื่อกินนี่มันกินมาตั้งแต่เกิดนู่น มันจะกินไปถึงไหนอีกไงไหมล่ะมันก็อยู่แค่นั้นแหละอยู่แค่ตายแค่นั้นแหละกินขนาดนั้นมันก็ตายเท่าเก่ามันนั่นกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินตามพระวินัย นั่นเห็นไหมล่ะ สิ่งไหนที่มัน ผิด ทำผิดวินัยเราก็ไม่ฉันสิ่งไหนที่มันผิดธาตุขันธ์เราก็ไม่ฉัน อาหารนี่ มันจะไม่กามราคะเกิดเราก็ไม่ฉัน อาหารนี้ทำให้โงกง่วงเราก็ไม่ฉัน เห็นไหมล่ะทำอาหารประเภทนี้ฉันแล้วมันอืดอาดยืดยาดเราก็ไม่ฉัน เราแยกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละวันแต่ละวันเพื่อดูอาหารว่าสิ่งไหนที่ฉันก็ไปแล้ว กระปี้กระเป๋ากระตือรือร้นในภาคปฏิบัติ โน้นขนาดนั้นเรานี่ เรานึกถึงศาสดาเราพระพุทธเจ้าทำไมพระองค์จึงสลบสามหนปางตายได้ไม่ถ้วนเห็นไหม ทีแต่พวกเรานี่มันคิดยังไงว่าอย่าบังคับจิตมันอยากทำอะไรก็ทำสบายสบาย จิตก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิตเราปล่อยมันหน่อยก็ใช่จิตก็ไม่ใช่ใช่เราเราก็ไม่ใช่จิต แต่เดี๋ยวนี้เธอยังมีชีวิตอยู่นี่ มันอยากไปเสพกามก็จะไปเสพกับมันเหรอมันอยากไปร้องรำทำเพลงก็ไปกับมันเหรอมันอยากไปกินเหล้าก็ไปกินกับมันงั้นเหรอนั่นเห็นไหม มันก็ไม่ลง มันมันปฏิบัติเหมือนพวกเปรตจัมพูกะมันก็อย่างนั้นแหละไม่ได้ปฏิบัติตามอริยประเพณี ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงาม ไว้เรานี่ ถึงไหนถึงกันให้เรานี่ ถ้ามันบวชมาแล้วไม่ทำตามพระธรรมพระวินัยแล้วบวชมาทำไม กลุ่มนั้นบวชมาทำลายศาสนา กราบไหว้กันเห็นเห็นว่าเป็นพระผู้เลิศผู้ประเสริฐ เห็นไหมล่ะญาติโยมเขาก็ไม่รู้ เหมือนที่มานี่เห็นไหมล่ะเหมือนที่มาบ้านหัวนาคำ พอไปสอนเขา เขาก็ว่าเราเป็นบ้า อย่าเอาเงินใส่บาตรนะ เราว่างั้นเป็นการทำลายศาสนาถ้าต้องการทำบุญก็เนี่ยมีใบปวารณา ญาติโยมที่เดินตามก็มีอยู่ ก็ปัจจัยอยู่ที่ไวยาวัจกร ก็ บอกแจ้งแก่ คณะสงฆ์หรือแจ้งแก่ครูบาอาจารย์แล้วก็คือจบ ถ้าไม่ใช้ใบปวารณาก็แจ้งแก่ครูบาอาจารย์ก็คือจบนะ มันก็จบเกมแค่นั้น มันจะไปทำอะไรอันนี้ใส่บาตร ใส่น้อยก็ไม่ได้บุญใส่มากยิ่งได้บุญเห็นไหม ไปแล้วเพี้ยนไปแล้ว นั่นศาสนาที่เลือดที่ประเสริฐก็เพี้ยนไปเพี้ยนไปเพราะพวกเราเป็นคนทำก็พระนี่แหละเป็นคนทำพอมาสอนเขาเห็นไหมล่ะพอมาสอนเขาปั๊บเขาก็ว่าเราบ้า เดี๋ยวของดิบใส่บาตรนะ ของดิบนี้พระพุทธเจ้าห้าม รับประเคนห้ามฉัน ห้ามรับประเคนด้วยห้ามฉันด้วย เห็นไหมล่ะก็ว่าเราบ้าอีก อ่า พระครูบาอาจารย์ที่วัดนี้ก็นั่นตีหนึ่งตีสองหนึ่งก็มีการมีงานก็ยังเอาลาบเลือดไปให้โน่นว่างเห็นไหมล่ะโอ้ยนั่นแล้วพวกเปรต พวกทำลายศาสนา ไปกราบกันนี่ไปกราบเปรตไปกราบผีไปกราบหมาให้มันเลย ไปกราบหมูกราบหมาจริงๆดีกว่า นั่น กราบผู้ทำลายศาสนาหมามันไม่ได้ทำลายศาสนานะนี่พูดให้ฟังตรงเลยนะ เข้าใจอย่างนี้ที่คำพูด มันเป็นอย่างนั้นแหละหมามันไม่ได้ทำลายศาสนานะเห็นไหม ว่าทำไมครูบาอาจารย์จึงเลี้ยงหมา เราตอนแรกเราก็ไม่พิจารณาแต่ตองในพระวินัยก็มีใช่ไหมล่ะห้ามเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด เราก็ไม่เลี้ยง เราก็เพิ่งมาเลี้ยงนี่ ก็ให้มันมาไล่กันไล่หมาที่มันมายุ่งกับในวัดนี่แค่นั้นแหละ นั่นแหละเห็นไหมล่ะ แต่ว่าทำไมพ่อแม่ครูอาจารย์จึงเลี้ยงหมา นี่พอเรามาพิจารณาไต่ตองดูแล้วย่างหลัง หมามันไม่ทำมันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรหมามันไม่ได้ทำลายศาสนา เห็นไหมล่ะ พระ เรากับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาต่างหากที่เป็นผู้ทำลายและเป็นผู้ เชิดเรียกว่าเชิดชูเทิดทูนศาสนาเป็นผู้ทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองและเป็นผู้ทำให้ศาสนาตกต่ำ ก็เพราะว่าพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ทำหมามันไม่ได้ทำมีหน้า นี่เรามานึกถึงตองดูนี่โอ้ครูบาอาจารย์นี่พิจารณาแต่ตองดีแล้วก็จึงเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเพื่ออะไรเพื่อสอนพวกเราสอนพระ สอนเณรสอนอุบาสกอุบาสิกาแต่เรากลับไม่ได้คิดอย่างนั้นกลับว่าครูบาอาจารย์รักหมาเห็นไหมถ้าเลี้ยงหมาเพื่อสอนเรานี่ เลี้ยงหมาดีกว่าเห็นว่างั้นเพราะหมามันไม่ได้ทำลายศาสนาเห็นไหม นี่เรื่องของเรื่องมัน นี่เราจะทำลายศาสนาหรือว่าจะมา เทิดทูนเชิดชูหรือว่ามาทำลายอ้าวเราไม่พิจารณาพิจารณาตัวนั้นนะ โอ้ยหลวงปู่ไม่เคยเป็นเรื่องของพวกนั้น แต่ในเมนผีตามผีเวทในที่เราไม่เล่นด้วยตั้งแต่ความคารวะนู่น เห็นพระไปกินลาบเลยเห็นพระใช้เงินใช้ทองว้ายที่เรานี่ ซัดเลยแหละในหัวใจเรานี่เราไม่พูดแล้วสมัยก่อนนี่ เรากัดหมาดีกว่าเราว่างั้นนะ นี่ ทำไมจึงพูดอย่างนั้นหมามันไม่ได้ทำลายศาสนานะลูกนะ นี่เดี๋ยวพระเถรเณรชีวาสติกาเป็นผู้กระทำศีลแค่นี้รักษาไม่ได้แล้วบวชมาทำไม บวชมาเพื่อต้องการไปนรกนั่นเหรอ เออ ถ้าต้องการไปนรกไม่ต้องบวชมาหรอกใช่ไหมล่ะ นี่คนดีนี่ไม่ได้อยู่ในเพศของพระเหลืองนะลูกนะ อย่าคิดว่าคนดีนี่อยู่ในเพศของพระเหลืองเพศพระขาวผู้ปฏิบัติธรรมนะ อืมคนดีอยู่ทุกจุดอยู่ทุกศาสนาเห็นไหมแล้วพระพุทธเจ้าไปโปรดเรานั่นกี่ศาสนาล่ะ นั่น คนดีไม่ได้อยู่ที่ว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่ใจตัวนั้นว่าดีหรือชั่ว อืม นี่พอเรามาพิจารณาใจตองนี่โอ้ว่าเออเรานี่ไปเจอแต่อย่างนั้นพระก็ไปเจอแต่พระอย่างนั้น จนเกือบต้องปาราชิกเรานี่นะ นี่แหละเรื่องของเรื่องมันนี่แหละเจอครูดีก็ได้ดีนะลูกเจอครูเลว มันก็เป็นคนเลวไปด้วยเหมือนกับจอมโจรองคุลิมานเห็นไหม นั่นแหละเจอครูบาอาจารย์เลวมันก็เลวไปด้วยทั้งที่อุปนิสัยของจอมโจรองคุลิมานหรืออหิงสกะนั้นเป็นคนดีมาก่อนนี่ดีมากเลยนะดีจนหมู่คณะอิจฉาไปฟ้องอาจารย์หาเรื่อง เพื่อทำลายนี่อหิงสกะอหิงสกะเป็นคนดีขนาดนั้น เห็นไหมล่ะ นี่ด้วยความเชื่อครูเชื่อว่า ต้องการที่จะเอาฆ่าคนได้พันคนเอา นิ้วมือตัวนี้นับนับนับนิ้วมือนี่ตอนแรกมันก็ฆ่าคนมันก็เพลินไปก็นับนับไม่ได้เลยนะก็เออทำไงจะนับแบบตัดนิ้วตัวนี้ ร้อยเป็นพวงมาลัย นั่นแหละ องคุลิมาน เห็นไหมล่ะ จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครที่จะเข้าไปทำลายทำลายได้พวกทหารเป็นร้อยนี่ ถ้าจะเข้าไปจับจอมโจรองคุลิมานตายหมดนะ เห็นไหมความแข็งแกร่งของผู้สร้างบารมีมามากป่านนั้น เห็นไหมล่ะยังไม่เข้าสู่โสดาบันเห็นไหม นั่นน่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเข้าสู่โสดาบันแล้วมันไม่ได้ผิดทางนะเกิดภพไหนชาติไหนก็เข้าสู่สุคติภูมิทุคติภูมิปิดทุคติภูมิปิดใช่ไหมล่ะสุคติภูมิทางนั้นทางนั้นทางนั้นนี่โสดาบันนี่ปรารถนาสิ่งไหนก็สำเร็จเห็นไหม นี่ที่พวกเรามันมีแต่โสดันโสดาวโสเอาโสกินเป็นอย่างนั้น เพราะแต่เราไม่เคยเป็นนี่ที่พูดนี่ พอมาเห็นพระเห็น นี่เร็วๆซ้ำๆมันก็รับยาก พอมาสอนหน่อยพวกพระพวกโยมก็เคยอยู่งั้น นั่นแหละ โอ้เอาเงินใส่บาตร จะได้บุญมากได้ผลานิสงส์มากครูบาอาจารย์เทศ ครูบาอาจารย์ต้องการอะไร เออ ก็ สมควรที่จะไปถวายเพราะได้บุญได้กุศล นี่ความคิดของโยมเขา เมื่อนางอะไรนางอะไรล่ะสุปิยาหรืออะไร ที่ว่าเอาเฉือนเนื้อ ขานี่ขา เนี่ย เอาไปปิ้ง ถวายครูบาอาจารย์เห็นไหม เนี่ยด้วยความเคารพ พระนางสุปิยาหรืออะไรลืมแล้ว นี่แหละ เห็นไหมล่ะ ก็ไม่รู้นี่ก็เพราะว่าไอ้พระพวกเรามันเป็นบ้า ภาวนาครูบาอาจารย์ต้องการอะไร ฉันอะไร ต้องการฉันเนื้อ อ่า ฉันเนื้อที่บอกว่าไม่มีกระดูกไม่มีอะไรเนื้อที่นุ่ม ดูที่พระเรา ถ้าพระพุทธเจ้ายังสมบูรณ์อยู่เนี่ยป่านนี้คงบัญญัติอาบัติเป็นหลายหมื่นข้อ เพราะเพราะเพราะว่าพระเราเป็นคนทำ นางสุปิยาก็ไปที่ หาซื้อเนื้อหาเนื้อไม่ได้ไม่เป็นวันพระ เขาไม่ฆ่าเนื้อจะทำยังไงอ่ะ ด้วยความเคารพในครูในบาเฉือนเนื้อขานี่ตรงนี้ ขาข้างบนนี่ ขาท่อนบนนี่ เอาไปปิ้งไปย่างให้ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็ฉันเนื้ออย่างสบายก็นึกว่าเป็นเนื้ออะไร ฮะก็นึกว่าเป็นเนื้อเออรู้ว่ารู้รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรไหมล่ะไม่รู้ พระนางสุปิยาก็ดีใจยิ้มทั้งทั้งที่เอาผ้าพันไว้ เห็นไหม ทรมานนี่ปวดสุดปวดทรมานนี่ เห็นไหม ก็ได้ความเคารพในครูในบามันบ้าไหมล่ะพระเรานี่ นั่น มันก็เทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอกเพราะเราเป็นคนดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่นี้พอไปข่าวพระพุทธเจ้า เห็นไหมพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตำหนิพระพวกนั้น ยกย่องพระนางสุปิยา ถ้าจำไม่ผิดนะ ลืมแล้วศึกษานานแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาสนู่น อันนี้แบบ หายเลยนะ เนื้อที่เฉือนออกไปเยอะๆนี่ ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยเห็นไหมพระนางสุปิยา โอ้ เห็นไหมล่ะอำนาจของพระรัตนตรัย อำนาจในความเคารพในคุณในบา พระเราทั้งนั้นเลยเป็นผู้ดีเริ่มแห่งการทำลายศาสนานี่ เดี๋ยวไปเราไปไปเจอครูบาอาจารย์ เราจึงไม่อยากกราบใครง่ายๆก็เรื่องนี้แหละ เขาก็เลยเราเขาก็ว่าเรามีทิฏฐิเห็นไหมใครมีทิฏฐิเอามาพิจารณาดูนะใครมีทิฏฐิ เราจึงประกาศในวันที่เราไล่สดนี่ไอ้พวกพระเหลืองห่มหมาไม่ต้องมาที่นี่นะเราว่า เห็นไหมล่ะสิบเก้ามิถุนายนที่จะถึงนี่เราว่างั้นนะ งั้นผู้ที่เสมอกันโดยธรรมโดยธรรม ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลหรือผู้ที่เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หากแม้ไม่ถึงระดับนั้นก็ตามแต่ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ถือศีลด้วยความเคารพ หมาเราเราก็สาธุการด้วย แต่พวกผู้เหลืองห่มหมาเราไม่รับเราว่างั้นเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเมาลากแตกลากแตนมาขับรถมาเอง โอ้มันน่าเกลียดนะ นั่นบวชมาหามันอะไร เนี่ยพวกโยมเราก็กล้ากราบนะ นี่แหละสมัยเป็นฆราวาสโอ้กูกราบหมาดีกว่าว่าเห็นไหม อย่าลืมว่าพ่อเป็นตั้งแต่ฆราวาสนะพอถือศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อนี่จะเป็นฆราวาสนะอย่าลืมนะ พระพวกนี้เนี่ยโอ้ยไม่ได้ใกล้เราหรอก เราเลยพูดให้ลูกหลานฟังเป็นเรื่องนี้แหละนี่เป็นเรื่อง ที่เราจะต้องสู้เพื่อรักษาพระพุทธศาสนารักษาหลักธรรมหลักวินัย แต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ก็ต้องดูแลรักษา เวลามันป่วยมาเห็นไหมล่ะสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไปไหนมาไหนก็ไปมาอย่างสบายสบายทุกวันนี้โอ้มันเป็นอย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ